สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดบอลวันละตัวนะครับของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานะครับผม ครับวันนี้ก็จะมาในลีกของสวีเดนนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นสถิติผลงานของเดือนพฤษภาของผมนะครับ อ่าชมกันก่อนนะครับว่า หวานหวานฉ่ำๆครับผม เล่นเองครับเจ็บเองครับไม่มีตัวแสดงแทนครับผม ครับเราไปลุยกันเลยครับ อ่าสถิติ การทำประตูครึ่งแรกนะครับ ของเดเกอร์ฟอร์ดแล้วก็ออสเตอร์นะครับผม ในจำนวน แปด เกมนะครับ เดเกอร์ฟอร์ดนะครับมีการทำประตูครึ่งแรกนะครับ ถึง สาม ครั้งครับแต่เปอร์เซ็นต์น้อยน้อยมากครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนออสเตอร์นะครับ จำนวน แปด เกมนะครับ ครึ่งแรกนะครับทำไปได้ หก ประตูด้วยกันนะครับ หก ครั้งนะครับ ขออภัยครับเปอร์เซ็นต์นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเยอะกว่าเดเกอร์ฟอร์ดนะครับอาจจะเสียเยอะกว่าก็ได้นะครับ จากข้อมูลนะครับผมออสเตอร์นะครับมีการทำประตูครึ่งแรกนะครับสูงกว่า เขาบอกอย่างนี้ครับแต่เดเกอร์ฟอร์ดนะครับมีในในการทำประตูครึ่งแรกนะครับถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับผม ในสถิติการชนะครึ่งแรกนะครับเดเกอร์ฟอร์ดนะครับชนะเยอะกว่าครับสี่ครับออสเตอร์นะครับชนะไปหนึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์เดเกอร์ฟอร์ดนะครับดูเยอะกว่านะครับถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับผม สถิติของออสเตอร์นะครับในครึ่งแรกนะครับต่ำกว่าเดเกอร์ฟอร์ดอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม สรุปแล้วนะครับ โดยรวมนะครับทั้งสองทีมนะครับทั้งออสเตอร์แล้วก็เดเกอร์ฟอร์ดนะครับ มีสถิติการชนะในครึ่งแรก ซึ่งดูแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะมี การรุกการรับแล้วก็เสียประตูได้ทั้งสองฝ่ายนะครับผม ออสเตอร์มีแนวโน้มนะครับที่จะทำประตูได้ครึ่งแรกนะครับได้มากกว่าเดเกอร์ฟอร์ดนะครับ โอเคครับคู่นี้ครับผมไปเลยครับสูงครึ่งแรกนะครับ หนึ่งลูกนะครับ อ่า น้ำน้ำตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ใครที่ จะรอ น้ำสวยๆนะครับหรือว่ารอเล่นสดนะครับให้รอที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ หรือใครรอไม่ไหวก็กดไปเลยครับหนึ่งลูกครับใครชอบลุยครับ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับผม ฝากให้กำลังใจแล้วก็กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับ